แม่นเฮ็ดแบบสดๆ ก้อนใหญ่ๆ ก้อนตอนนั้นก้อนละ 50 บาทพี่น้อง ก้อนใหญ่ๆ ตอนนั้น อิ่มจนจุกพุ้นแหละครับผม ข้าวจี่ปาเต้ ว่าจะข้าวจี่ธรรมดาครับ ข้าวจี่ข้าวเม่าครับพี่น้อง ข้าวก่ำก็มี บรรยากาศอาหารการกินครับ มาโซนนี้จะบ่ว่าสิเป็นอะโวคาโดครับผม โลละ 50 บาทพี่น้อง ช่วงนี้ ป๊าดโธ่ อะโวคาโดกิโลละ 50 บาท บ่ว่าสิเป็นมะนาวครับผม อะโวคาโดโลละ 50 บาท เลือกอะไรเลย โอ้ บักเชอรี่ลอยพี่น้อง บักเชอรี่ลอย หมาก แล้วก็หมากนี่ หมากตาลครับผม อันนี้น่าจะเป็นเชอรี่ลอยครับผม เชอรี่ลอย โอ้ย ผมนี่รายงานอยู่หน้าตลาดสดเลย คนหลายครับพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกิน บ่ว่าจะเป็นหมากตาลครับ ถุงละน่าจะ 50 บาท ผมถามมาสุดท้ายจะเป็น 50 บาท แมงแคงจิกคนครับผม แมงแคงจิกพี่น้อง
108 จ้ะ
โอ้ แมงแคงจิกกล่องละ 100 บาทครับพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับผม ชุดแกงก็มีครับผม ชุดแกงว่าจะเป็นเห็ด เห็ดนางฟ้าก็มี ทางไหนจะเป็นกบ อาหารตลาดนัดไทยลาวมีทุกวันจันทร์ครับผม มีทุกวันจันทร์และวันพฤหัส มีอยู่ 2 วันครับ อาหารการกินหลายพี่น้อง ว่าจะเป็นกบ กบที่เพิ่น อันนี้ก็มีกบทั้งฮวก หน่อไม้อ่อนๆ ครับผม ส่วนทางนี้หน่อไม้อ่อนๆ บ่ว่าจะเป็นเห็ด เห็ดก็มีครับ เห็ดเพิ่นครับ เห็ดละโงกเด้อพี่น้อง เห็ดละโงก บ่ว่าจะเป็นกุ้งก็มีครับผม กุ้ง หมากมะระฝรั่ง บักแตงครับผม ส่วนทางนี้ หอยที่เพิ่นแกะแล้วก็มีพี่น้อง หอยที่เพิ่นแกะแล้ว เป็นกองเอาไปต้ม เอาไปตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้อง ยามสายๆ มา บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงพี่น้อง เอาพี่น้องฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ 4 แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม เห็ดเผาะมีหลายพี่น้อง เห็ดเผาะว่าสิเป็นเห็ดเผาะ เห็ดธรรมชาติครับ แมงจีนูน เห็ดว่าจะเป็นปลาแห้งครับพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งก็มีครับพี่น้อง ว่าจะเป็นแมงแคง แมงจีโปมครับผม เห็ดเผาะหนาดอกครับผม เต็มแต่เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะแมงแคงจิกครับผม หลายครับ โซนทางนี้บรรยากาศอาหารการกิน ศูนย์โอท็อปครับผม กระเทียมพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นกระเทียมที่เป็นเก๊กิโลละ 60 บาท ว่าจะเป็นมะนาวครับผมพี่น้อง มะนาวน่าจะโล 30 บาท หนังเค็ม มันขายเป็นพวงมันก็ขายครับ แกนดอน โอ้ เพิ่นเอามาขาย นึกว่าแกนดอนเหล้าขาวซั่นเนาะ แกนดอนเพิ่นเอามาขายครับพี่น้อง ตั๊กแตนก็มี ว่าจะเป็นหมากถั่วมันละ 10 บาทครับผม หมากถั่วเพิ่น หมากถั่วหนังเค็ม ผักบุ้งครับผม ว่าจะเป็นหอยครับพี่น้อง หอยอึ่งก็มี หอยรังผึ้งหรือว่าฮังผึ้งครับ ว่าจะเป็นเห็ดระโงกครับผมพี่น้อง อึ่งก็ยังมีครับผม อึ่งเพิ่น เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแล้วก็อึ่ง เห็ดระโงกครับพี่น้อง บ่แม่นเห็ดผึ้ง ที่รังฮังผึ้งครับผม บรรยากาศอาหารการกินครับ ปลาแม่น้ำโขงครับพี่น้อง ปลาตัวคั่วให้สดๆ เลยเพิ่น ปลาแม่น้ำโขงมันคั่วให้เด้อพี่น้อง
ปลาบ้านนาคำนี่
ปิ้งไก่ปิ้งเนื้อพี่น้อง ตำส้มแซ่บครับผม โซนทางนี้บรรยากาศอาหารการกินเพิ่น เครื่องแกงพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเห็ดขาวเห็ดอ่อน มีเบิดครับพี่น้อง อาหารการกิน ครับ
บ่ เนื้อล้วนน่ะ บ่มีเอ็น เอาไปอีก
เนื้อปลาหมึกครับพี่น้อง เนื้อปลาหมึก เนื้อหมูป่าครับผม โซนทางนี้บรรยากาศหากิน คั่วให้สดๆ เลย เป็นถุงเพิ่นก็ขายครับ ถุงละ 100 บาทพี่น้อง เห็ดเข็มครับผม เห็ดเข็ม ปลาจ่อมแซ่บพี่น้อง บ่จะเป็นจ่อมแซ่บขนมครับ บรรยากาศ ปลาจ่อมกุ้งครับผม หอมจะแซ่บเพิ่นว่าถุงละ 20 บาทครับพี่น้อง อาหารการกินมันครับผม แบบผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม
โอ้ ย่านพวกเจ้าด่า โอ้ย พี่น้องนี่บ่ เออ จ้า เจ้าบ่เฮ็ดน่ะ มันเป็นคนใช้อยู่ไหน
ก็จะเป็นหนังเค็มหน่อไม้ครับพี่น้อง ชุดแกงครับผม หน่อไม้เพิ่นงามๆ หน่อไม้เพิ่น หน่อไม้ เครื่องแกงบ่ หน่อไม้ ผักเน่ามีเบิดครับผม หอยจูบพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นหอยจูบ เห็ดผึ้งบ่พี่น้อง เถอะ เห็ด แมงจีรอบักตาลมันครับผม
จีรอเด้อกองละ 100 ก็ได้
เห็ดปอ เห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกก็มีเด้ครับ ก็จะเห็ดปวก แมงแคง แมงดานาพี่น้อง บรรยากาศครับผม
20 บาท ซื้อซอย
ส่วนคนนะพี่น้อง เต็มที่ไปเลย บรรยากาศอาหารการกินหลายแฮงครับผม แมงดาก็มี
เบิด 150
โอ้ เบิดตะกร้า 150 บาทครับ บรรยากาศอาหารการกินครับ
ขอโทษนะ ไม่ใช่ไหน
อาจจะเป็นเขียดครับ เขียดแมงจีโปมครับผม แมงดาเพิ่นครับผม แมงดาแมงจีโปมครับ ไข่เวียดนามพี่น้อง ลูกละ 10 บาทครับ ไข่เวียดนามลูกละ 10 บาท ผู้ใดมักพี่น้องเอาไปแกมเอาไปกับก็ได้เบิดครับผม บรรยากาศครับ มาสาวน้อย มานำยายมาขายของครับผม บรรยากาศอาหารการกิน โซนทางนี้ แมงจีโปม มักกะปูแดงครับ กะปูแดงหน่อไม้ครับ สดๆ เลย เห็ดเผาะครับ โซนทางนี้ เห็ดเผาะเพิ่นครับ
25 บาทจ้า อันนี้อ่อนอยู่มั้ยเนาะ อ่อนอยู่ค่ะ
เห็ดเผาะเพิ่น บรรยากาศอาหารการกิน เห็ดเผาะโลจักบาทครับแม่นี่ บาง 350 บาทครับพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกิน ถ้าเลือกได้นะพี่น้อง เผาะยังอ่อนๆ เพิ่นว่ามัน
เงินเหรียญมีบ่
แมงแคงจิกหลายครับผม แมงแคงจิก ช่วงนี้แมงแคงจิก เอาไปตำแจ่วแซ่บๆ เลย เอาไปตำแจ่วครับผม น้องงัว หอยขี้กระต่ายครับ โซนทางนี้หอยขี้กระต่ายหลายแฮงพุ้น หอยขี้กระต่ายหรือหอยโข่งครับพี่น้อง หรือหอยโป่บ่เป็นฮ้อง หมากพริกครับผม เป็นกองเลย หมากพริกถูกช่วงนี้ แมงจีโปม แมงจีนูน ปลาแม่น้ำโขงครับผม ปลาแม่น้ำโขง โอ้ย หลายแฮง กิโลละ 100 บาท ว่าสิเป็นปลาพี่ ปลาทางนี้ก็มีครับผม บรรยากาศอาหารการกิน ปลาโจกมีแต่แม่แล้วปะ
นี่ 80 บาทเองตัวนี้
ปลาโจกพี่น้อง ปลาตัวใหญ่เลย
เอาสันเลย คั่วให้ได้ จักบาท
โอ้ คั่วก็ 100 แล้ว มันโล 2 ขีด โอเคเนาะ
คั่วได้เอาสันได้
สัน
คั่วให้สดๆ เลยพี่น้อง แต่พอเราจะได้ เพราะว่าเราบ่มีเวลา นี่ให้เพิ่นคั่วให้สดๆ เลย ปลาโจกนั่นแม่ ถ้าแม่เราว่า ตัวนั้น 100 บาทพี่น้อง ตัวนั้นตัวบางใหญ่หั่น
นี่นี่นี่ อันนี้ 100 นั่นก็หก มากันไหน มันของแท้
เผือกครับพี่น้อง เผือก มะนาว มะละกอครับผม โซนทางนี้ เห็ดเผาะมันกองละ 100 บาท น้าขายเห็ดเผาะนำบ่ป้า เอาขายเห็ดเผาะนำ
ขายเห็ดเผาะมัน
ซื้อมาขายเองบ่ โอ้ กองละ 100 บาทครับผม
เอาจ้ะ เลือกเอานะ
ปลาตองก็มีครับพี่น้อง ปลาตองไข่ปลาครับผม ไข่อันนั้นก็มี พี่น้อง สี่แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวสมัยนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม คลิปนี้ผมเอาไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
น้องก็เลยจ้ะ บ่เมือหยังจักอย่างเลยพี่น้อง มาซื้อซอยกันเด้อ
เอาเห็ดบ่จ้า เห็ดสดๆ เลยจ้า น้องวัวน้องควายเด้อ